สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจตุ้ยเป็นเข็มนะครับ รวมไปถึงในช่องทาง YouTube ของผมนะฮะ ในช่องเพื่อนตุ้ยนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะกับเรื่องบนเตียงนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวที่เป็นกระแสสังคมอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือเรื่องราวอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับที่มีข่าวว่ากำลังจะโดนเฉดหัวออกจากยูเวนตุสแล้วครับ ยูเว่เนี่ยเขาเอาโรนัลโดไปนะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยกับภารกิจในการพาทีมเป็นแชมป์ยุโรปนะครับซึ่งที่ผ่านมานะฮะก็ยังเรียกว่าไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ แล้วโรนัลโดก็อายุเริ่มมากขึ้นแล้วด้วยนะครับไม่ได้ เรียกว่า ไม่ได้เป็นตัวความหวังที่สามารถพาทีมไปถึงตรงนั้นนะครับคือยูเว่เริ่ม จะมองออกแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยโคตรจะแพงเลยนะฮะคือปีละ28ล้านปอนด์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะคือโอ้โหมันเยอะที่สุดอะแล้วก็ กับภารกิจที่บอกว่าจะพาทีมเป็นแชมป์ยุโรปเนี่ยมันยังห่างไกลมากนะครับก็เลยทำให้รู้ยูเว่เริ่มมองแล้วว่ามันอาจจะไปไม่ถึงจริงๆอาจจะเข็นไปไม่ได้จริงๆนะครับแล้วหลังๆเนี่ยเริ่มมีเสียงวิจารณ์นะครับจากอันเดรียปิโลนะครับที่บอกว่าบางที นักเตะของเขาบางคนเนี่ยมันก็เล่นแบบ egoistic เกินไปนะครับก็เหมือนกับว่าเห็นแก่ตัวนิดนึงอ่ะนะครับคือโรนัลโดเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่มีความมหัศจรรย์แหละนะครับแล้วก็มั่นใจในตัวเองว่าจะสามารถสร้างความมหัศจรรย์ให้กับทีมได้อยู่เสมอนะครับแต่ตอนที่อยู่กับยูเว่เนี่ย ปีนี้ก็ปัญหาค่อนข้างเยอะแหละนะครับมีโดนโควิดเล่นงานจนไม่ได้ลงสนามอยู่บ้างนะครับแต่พอลงสนามมาก็ยิงประตูได้นะแต่ว่าเขารู้สึกว่าการที่จะเล่นบอลยุโรปการจะเป็นแชมป์ยุโรปเนี่ยมันยังห่างไกลเกินไปมันเลยทำให้มีข่าวว่าโรนัลโดจะย้ายทีมแล้วครับตอนแรกก็มีข่าวกับปารีสแซงต์แชร์แมงพวกทีมใหญ่ๆนะครับมากมายสุดท้ายมีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปเกี่ยวโยงจนได้ครับเป็นข่าวล่าสุดเลยครับเมื่อคืนนี้ผมไปเช็คมานะฮะมันเป็นข่าวจากเรคคอร์ดซึ่งเป็นสื่อของโปรตุเกสนะครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดได้ยื่นเรื่องทาบทามผ่านทางจอร์จเมนเดสนะครับซึ่งเป็นเอเจนต์ซูเปอร์เอเจนต์ของตัวโรนัลโดเองนี่แหละนะครับ ซึ่งพอมา ลองคิดวิเคราะห์แยกแยะกันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าข่าวเนี้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกไงนะฮะเพราะเวลาโรนัลโดมีข่าวย้ายทีมเนี่ยก็จะมีชื่อแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่เข้ามาพัวพันตลอดแหละนะครับเพราะว่าเป็นทีมเก่าที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดเลยแล้วก็เป็นดินแดนที่เรียกว่าเขามีความประทับใจหลงเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่การกลับมาครั้งรอบสองเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า โรนัลโดกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ happy ending ไปแล้วจบไปแล้วจบในจุดสูงสุดไปแล้วถ้าเกิดกลับมาคราวนี้แล้วมันมีอะไรที่มันตะขิดตะขวงใจมันอาจจะทำให้เกิดความรักในครั้งก่อนมันอาจจะจืดจางลงไปก็ได้นะครับเรียกว่ามันจบไปในจุดสูงสุดแล้วโรนัลโดอาจจะไม่เลือกกลับมานะครับและเขาก็ยังมีทางเลือกอื่นที่เรียกว่ามองเห็นถึงความสำเร็จมากกว่านะครับต้องยอมรับสภาพแล้วครับแมนยูไนเต็ดในปัจจุบันนะครับที่มัน ไม่ได้เป็นทีมที่จะลุ้นความสำเร็จได้อย่างเมื่อก่อนนะครับโรนัลโด้จะมาแบกทีมคนเดียวก็คงไม่ไหวนะฮะมีนักเตะดาวรุ่งที่เรียกว่าทัศนคติห่วยแตกหลายๆคนอยู่ในทีมแบบนี้นะครับโรนัลโด้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมเลยจึงมองว่าข่าวนี้นะครับข่าวเชื่อมโยงระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโรนัลโด้เนี่ย น่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับข่าวลือที่ จะปั่นกระแสมากกว่านะครับไม่น่าจะมีมูลของความเป็นจริงใดๆนะฮะแล้วก็อ่ะรอดูกันแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับข่าวที่ออกมาตอนนี้นะครับกับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคริสเตียโนโรนัลโดครับ